หนูแม่ซัมไซไงในกลัวในช่องกอนกวย Channel เลยครับ ไงแน่วัดไง ขึ้น15ค่ำเดือน10ไงในวันพระพืช ตรงกับไงแซนโฎนตาของ กอนกล้วยและ ของกอนลาวด้วยครับ คือว่าง่ายคือ มื้อนี้เป็นวันไหว้บรรพบุรุษด้วยครับที่ล่วงลับไปแล้วของส่วยกับของ ลาวเลยครับทัดคือว่าศาสตร์ส่วยศาสตร์ลาว พี่น้อง ก็เป็นการวันไหว้บรรพบุรุษ ลูกหลานก็สิมาไหว้อยู่ทั้งบ้านพ่อบ้านแม่ บ้านทางเมีย อันนี้มันเป็นศาสตร์ส่วยครับผมก็เลยมาทางบ้านเมียอยู่ศรีละลง บ้านกรวดอำเภอศรีละลงจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ มาไหว้บรรพบุรุษ อันนี้มันเป็นประเพณีที่ สืบทอดกันมาตั้งแต่โดนแล้วครับ ต้องไหว้การไหว้ก็มีการเตรียมของไหว้มีพวกขนมนมเนยข้าวต้ม เหล้าพวกนี้ครับมาไหว้บรรพบุรุษเพิ่น ตามผมมาเบิ่งเลยครับตามมา จบอย่าง
บ้านเราสั่งเขายกเจ้าสเต้ไปเจดีย์ลูกสิบลูกแล้วเด้อ
เท่เนาะก็เต้
เฮ้ยจะได้ปากรู้นะเยอะ ไปมาจับ
อันนี้คือประเพณีแซนโฎนตานะครับ ไหว้บรรพบุรุษของ หมู่บ้าน พรหมคาต
ไปจ้าบุลือไปจ้าบุลือจ้าไอ้บ่
เออ
จ้า
จ้า
ก่อนจ้า ก่อนจ้าเลยล่ะ เมื่อนอนเลยแยกจะมี
เยอะเยอะเจ้าเต้เจ้า
ไปไหม
เบอร์รถเน่เฮ้ยล็อก
เอ้ยเลขมันละ
แซนโฎนตาครับ ซัมไซ ประเทศไทยประเทศลาวนี่ในแซนโฎนตากัวสุ
น้ำส้มยาย
พรหมคาต
เนี่ยเยอะ
ไหว้บรรพบุรุษด้วยครับหนุ่มไม้แซมไซนี่ พูดถึงประเทศลาวนะ ในประเทศไทยด้วยนี่ FC ประเทศลาวจุแม่ด้วยครับแถวอัตตปือแสนเป นี่ก็เผ่าพันธุ์ยายจากสุทุเฮ้ยทางอัตตปือเฮ้ยแขวนประเทศสปป.ลาว แม่แซมไซนี่แซนบรรพบุรุษ
น้ำส้มน้ำหวาน
ประเพณี
ก
กวยทั้ง
อุ้ย ก่อนกุ้ย
นี่วัน
จ้าเด้อ มัดลิ้น มัดจิ้งพันคนเดียว
เอ้ย มัดลิ้นจ้าเด้อ มัดจิ้งพัน
จ้าเด้อ
มือกะมอมือดง
ปี
ละหนึ่งครั้ง
ครูจึงให้ ปู่ป้ามึง อันเรยอันบืนสมรักษาชีวิตที่งาน ที่เหือดที่เรือตลอดปลอดภัย
เล่มแนะคำไงเนี่ยป้า ขึ้นเล่มแนะคำไงนี่ แนะคำ
ยายป้าทำ แนะคำ
แนะคำไงนี่ 15 ค่ำเดือน 9 หรือเดือน 10 เนี่ย ประเพณีที่ 15 ค่ำเดือน 10 เด้อครับ หน่วยแซมไซ ทั้ง สปป. ลาว หรือทั้งทิศเสียมให้ก็ไงเนี่ย ประเพณีกวย สารทกิจ สารทเล็ก สารทส่วย สารทลาว นับไป 15 มื้อสารทเขมร นี่ทั้ง
ไลฟ์สดอยู่ไว้ แม่ไลฟ์สดไหม
เนี่ยนะ ว่าวุฒิก็น้ำส้มอากาด้วยครับนี่ เกิดอากา เกิดใบกลอ ใบชอม เกิด
แม่
น้ำส้ม เดิมเฮ้ย กูเท่าอาจารย์นี่นี่
บ้านเลย บรรพบุรุษ อย่ามาอยู่นะไป โควิดจะมานะไป ปุ้ยบ่แต่ง
ยายไม่รู้เบอร์โทรอีก
ไป ไม่มีลูกมีหลานอยู่นี่บ่ ไม่มี ก็ได้ก็บริก ไปบริกเลย โทรศัพท์ก็บ่เกิด
แต่ละซอย ซอย ซอย
แน่ก่อนสักคนต้นเละ ทุกคน แน่ ไปต่อเลย แม่ยินต่อเลย
จำบ่เบิ่น เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว จำบ่เบิ่น
แม่ยิน แม่ยิน เจ้า เออ นกแม่ยายสอน เฒ่าตาไทย ตอนนี้ให้กระทำกระโตสดเฮ้ย
ตอนนี้โตสดเฮ้ย โตใกล้อันเน่าจีแล้ว
โตใกล้ก็เนี่ย ไปกว่าสลัดได้
แน่งแล้ว โตใกล้
ไปเนาะ ให้ป้อบิ๊กเนาะ ไปเนาะ จ้าด้วยนางให้ เออ ให้ออนจ้าแต่ของทันสมัย เอาสิงจ้าใบโบราณนางปลาจ้อยนะแม่เจวเด้อ รู้เจ้าสั่งด่วนเลย
มารถจิโตละก็สังขะตะเวจิงไงตะเว
โน อัด
จีสิโกรองรีบจีสังขะ
ตลาดคนยมเจสำเนียกว่าตือกว่าเซรีกว่าหอย
โตสลอย
ให้กระดาษแต่การนี่ลุยโมไก่ไปลุยบุญจ้า
จ้าหอยจะดีโมย
จ้าโตน่ะนี่ผู้เกิดกระตาม ผู้กระตาม
ตามเบอร์กรอ ก็ตามเบอร์กรอ
เดี๋ยวจะเลี้ยงแล้ว ปูนา จะเลี้ยงปูนาแล้ว
เออ จิดะ
มาทำไมเด้อ เลี้ยงปูนาก่อน
ไอ้ใจดีจัง
เอ้ย แปะบะไอจีเด้อ นี่ กันไอ้สตางค์ที่ได้
แปะบะไอจี แปะบะไอจีเด้อ ลุงมาเอ้ย ลุงมาลองเอ้ย
อันเอาเอ
แปะบะไอจี
เอ คืออาทะเละพระไอจีเนี่ย พระตะวัว พระยาดาเลย
ละมันเนี่ยก็นับไปตรง
นับอันชิมเลย
ไปหัวเกิน คันไปก็แสนก็ล้าน จะทวงบุญคุณผู้เจ้าได้ ไปมาเนี่ยก็ไปมาใกล้ เจ้ารับจะรวย ตัวไปมุยรวยก็ไปมุยเซน ตัวนอนใกล้นะไป คันว่าแล้วจะทวงบุญคุณผู้เจ้าเนี่ย พระนองมุยเซน
เอาเลอะ เลอะ มา เทีย ยาย เทีย
เลอะ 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 ถวายเนาะ เตียละ เตียลากันสมะ ดะ ดูดะเดีย
ท่านเด็กมาเตรียมอยู่ตั้งแต่ดูดึก
จูนหน้าโลน จูนแล้ว
อันนี้ไป ให้สิง
โอ้ย ไอ้นี่
คนก็สิงโทจะดุงมันเล็กโทเมืองกับผู้ก็ได้ดิงโทไว้ โอ้ ไม่น่าเนาะ เฮ้ย เราวิ่งเลย กวดกำลังดันเนาะ เฮ้ย เราเจ้า ญาตินะไป ญาติพัชรินนะไป อันฟ้าแม่เจ้านะ พ่อแม่จำปุยนะไป ออกแล้วนะไป
เฮ้ย
ไปยาย อยู่ข้างล่างนะไป เองแองจีไม่เจ้า เองก็ต้องเจ้าเนาะ เป็นห่วงก่อน เจ้าไหน ออกแล้วนะไป ให้พักผ่อนอยู่นี่ก่อน อันนี้ 2 ชั่วโมงนะไป ก็เลยนะไป สิ่งไอ้ฟ้านี่ ญาติพัชรินนะไป ให้พักที่ ตึกละเจ้า เนี่ย ปัดกันเนี่ย ปุ้ยเลยกินเลยไป
เนี่ยเลย
เดือดร้อนเลยครับ
หม้อ 10 คน 11
เสสั่งเลย เตี้ยแล้ว
ก่อนพืชคลั่ง อีกเนาะ กินตะโกนหม้อคุยข้าวปัดไป หม้อคุยข้าว 60 แรงเนาะ เท่าได้หม้อไก่ บุญจะเอล็อกบืนไป
ซับเลย
ตอนนี้ใส่กระทุงด้วยเลย ด้วยต้มจี้บอก ไปใส่คุมอันเดียว
ประเพณีเด้อครับ ประเพณีศรีณรงค์
ปูนได้ปลาเลอะครับ
เป็นรองเจ้า รองเจ้า ว่าทำไม
ซาก ไงซาก ไงซากเฮ้ย ไงซาก
กินวันนี้เลยแล้วแอมเนาะ
ลงแม่ป้านี่แหละ
ลงแม่ป้าแน่เลย
บรรพบุรุษ ซอย ซอย บลองมวยแก้ว เด้อ กินมวยแก้ว
จ้าเด้อ น้ำหวาน ประแยงแจ้งจะปั้นแน่ เด้อ
บลอง ยอไหมน้อง ยอนึง ไงบลองดึกไง บลองบึ้น โบราณเลยนี่
เย็นเป็นสุข ปลอดโรคปลอดภัย
นาแก้วน้ำส้ม นาแก้วน้ำส้ม ส้ม บลองทอแล้ว ในแก้วบลอง ในแก้วเบียร์
ริน ริน เอ็ม อ้อมมัน
โต๊ะ ซอย
เอ็ม เอ็ม นั่ง เต้ เต้ เต้
ป้าเร็ว
จับก้นเนี่ย จับก้นขวดก็คือให้ละ จับก้นขวด
หยาดน้ำหยาดเหล้า
สงสารเจ้าแบบลองเนี่ย อ่ะ ไงซาดเฮ้ย โดนตา จะซาดจะ
เต้นแม่ให้นี่ เต้นแม่ให้ชนะก่อนจีก็จะไปจีเลย
พอ พอ ไอ้ดอกตัวน้อยนึง
เอ็บลองนั่งนี่นางลิ้น
แน่ แน่ ลองลิ้นทางนี้ ลอง แน่ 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 นี่บลองเขาใส่ในบีนี่ ไม่ใช่ ไอ้บลองนี่ บลองนี่ บลองที นี่บลองนี่ เอา เทใส่นี่ นิดเดียว ถอย อ้าว แล้วก็เอาเบียร์ซะท่านี่ ดอกตังแน่ เอโด แล้วก็ไอ้เบียร์ เบียร์นี่ แก้วเบียร์นี่ เอา
เจ้าเนาะผู้ซ่องได้ไกล
มีการตอบรับใดๆ
พอ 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 พอ
แต่เท่าแต่เทศ
เดี๋ยวแน่ เดี๋ยวกูตั้งไว้ให้เขา
ไปเจ้าเลย เจ้าหน้าแน่ ไปกระโตเรียกไปตอนนี้ก็กระโตต้มเด้อนะ
ต้องอนุญาตนึง มีรู้ปีเดือน มงกูบะเน่ เตียงกะนาง เตียงตะลุง เร่งบืนเสียดเงือมมาเว้านี่
แน่
เคยเว้า เคยว่า
การดีแบบเยี่ยม
แก้วในบล็องนี่ แก้วบล็อง โฮเน่นี่ โฮเน่
บล็องค่ะ แน่บล็อง สักยาลี อยากจะห่วยเด้อ
โอ้ย เบลบืนก่อนคนเจ้าแม่บืน
เนี่ย หนูเฒ่า หนูเฒ่า ไม่เฒ่าอ่ะ มือไหนเนี่ย หนูเฒ่าเนี่ย
เจ้าคุณเนี้ยเลย เจ้าคุณนะเลย
มื
องัวมือดอง ขับอายถอยมา นี่ เลือกตีมายิง
ตีตามตรง ตีไปมายังมาไปเลย โทษได้ ตั้งมายังมาไปเลย ตั้งแน่เรื่อยแน่เรื่อย ตีไปตามตรง ตีไปเป็นกันนู่นได้ มันกูดิมาโทษนะ
ยายต้น ยายโกศลบอก
ยายลุน ยายลุน
<coughs>
ได้ป้ายอยู่นี่ ที่เจ๊แล้วก็ติดคือเก่า ป้องกันตัวเอาเอง มันมีกลุ่มเสี่ยง บอกสามน้องมันเอาเนี่ย พิมพ์มาได้ อีตอด ไอ้กรอตอด มันติดเหมือนกัน
ซอยเอา
ป้องกันแค่เร็วเกิน ตั้งมาเนี่ย นี่ก็โควิดทำไม
เอา นับ นับ นับ
โควิดเงาะ อันนี้โควิดทำไม โควิดทำไมเดิน
225
เรียนออนไลน์ทำด้วย ไม่มีตกงาน
225 บาท
คิดว่าจะรับแอร์เด้อแน่
เก่งจะปั้นตอนดูพี่เรื่องคนเจ้าอ่อน
เด้อ ตั้งแน่ก็จะวัวอ่อน แล้วก็ตอบแทนคนเจ้าเด้อ แน่ แม่ไปถูกไปบุญก็จำไปไม่ก็
เอ็มรอดแดดไม่ได้
ไม่น่าเดินในกลุ่ม อันนี้ครบนะ
ถูกไป
อันบุญเป็นตัวก็จะห้าที่เต้นทุกไม่นะ ก็
ถูก ไม่นะ ไกลไปก็
ไม่นะ ไม่นะเดินไป
เอา ซอย ซอยอะ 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 ซอย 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 ซอย
จับเล่าบุญ
นี่ อันนี้บลอง นี่บลองบลอย
จ้า หัวยื้อจ้าเด้อ นี่หัวตั้งหัวยื้อ ก่อนเจ้าเนาะ ก็มา
กูนะเอ้ย จับที่มือกูเด้อ เจ้า ได้บุญ
ไอ้อันจ้าภูมิใจบ่
ใช่
แม่อลาน เทพเราอย่าแม่อลาน เอ้ย มาเล่นมันต้องแต่งอย่าเด้อแม่อลาน
กูนะเอ้ย
อย่านะแม่
นับเลย
จ้าจะเงินจนมา
ขอบนะเอ้ย จับให้มือบืนก่อนเจ้า ก่อนกลอย บืนกลอยเอ้ย
ว่าบุญว่าเกียรติว่าอ่อนตัวหน้าตัวเบี้ยเฮ้ย
คนนะ
จะรับรองไง
มัน
ตกแห้งบ่ เดี๋ยว
เมีย
คลั่งนาน
คลั่งครับ
เอาไปป้อง
เดือดดาเลยมึง เมียคลั่งเบียไงไปไง เมียคลั่งดู เดือด
ดีแล้ว
เลือดดอลคลั่งนะ เซ่ในดูเดือดลอเลย
ยากาผู้ใช้
ใส่งากาวะ
ไก่พี่เอ
อากาลอจากแซ่ อากาซินด้วย
จุที่ละ อันแต่นี่จุที่
นี่ก็เสร็จพิธีแล้วครับ แม่สันทราย ที่สุดท้ายก็จีวัดแล้วตัวนี้ จูนจีวัด
จีวัดเด้
ครับ
จีดะ จีดะ อ่อนเนาะ
จูนตัวหน้า
จูนตัวหน้า จูนตัวลุงเนาะ จีดะ จีดะ อ่อน
จูนว่าไม้เฮ้ยนี่ ขาดเหลือซ่อมไม้ เปลี่ยนใหม่เลย แม่ครัว ประเพณีแซนโฎนตา สุพรหมคาตเด้อครับ แม่แซมไซ อันนี้ก็แล้ว แล้วก็ต่อไปก็จีวัด เราจะจูนกอนเจ้าจีวัดเด้อตัวนี้
เอาบ่
อันนี้ก็กอนเจ้ารับเศษ รับเศษ
แต่ว่า อันเท่าโคกเลย
ไหม ป้าไหม ป้าไหม ไม่ บ่ไหม บ่ทำไม บ่ทำไมเลย ป้า บ่ทำไม จบแล้ว บ่ทำไม บืนกันมา ไงแน่ ไงโฎนตา แซนห้างอนุอเมะ
จะจ่าจังหวัดเด้อ พ่อพงแม่พอง ปู่ทอง พ่อคำ แม่บุญมี ยายแสนบุตรดี ยายศรี แม่จำปี จะจ่าจังหวัดนางก่อนนางเจ้า ไงแน่ไงสากตอนดูปีดืน รับละรับแยง ยาขนมข้าวต้ม น้ำส้มน้ำหวาน อากาทอด อากาอัง ใส่อัง ใบอักหล่อใบอากูด
อันนี้
จะจ่าจังหวัด
อันนี้ก็ประเพณีแซนโฎนตาของคนส่วยเด้อครับพี่น้อง
จะจ่าจังหวัดนางก่อนนางเจ้า
หนุ่มแม่แซมไซทางประเทศ สปป. ลาวก็นักเนี่ยเทนี่ นี่ว่าอันเนี้ยเทนี่ แซมไซกุณาไกนี่
ย้อยพันธุ์พม่าเด้อ
นามสกุลย้อยพัดพม่า
ย้อยพันธุ์พม่า
แซมไซกูทาง สปป. ลาว แถวอัตตปือเด้อ ย้อยพันธุ์พม่า
ย้อยพันธุ์พม่า
แซมไซกูทางเมืองเซียม เมืองประเทศไทย ชื่อมือ นามสกุลบุตรดีเด้อ แซมไซทางประเทศไทยนี่ บุตรดีเด้อ กัวอำเภอศรีณรงค์ หมู่บ้านพรหมคาต
พรหมคาต สุรินทร์
อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์เด้อเนี่ย คันแวะเจ้าประเทศไทยก็เซ็งเจ้าก็อยู่บัวแซมไซทางในตะบืน นากูนาไกนะ
ปู่ย่าตาทวดเอ้ย
ดูปีเดือน
อันนี้ มือกะมอมือดองเฮ้ย แซมไซเจ้าวัวบุญสากอ่อนอนุอเมะ
ขนมข้าวต้ม
ขนมซ้อมนี่
น้ำหวานเฮ้ย
ใบนะโบราณ ของโบราณเฮ้ยนะว่านั่นนี่เฮ้ยนี่ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกหลานด้วยครับ นี่อันนี้มันเป็นประเพณีของคนส่วย อันนี้คือสาดน้อย พี่น้อง เป็นสิริมงคล เฮ็ดให้อยู่เย็นเป็นสุข
กันเจ้าที่บุญส่วนบุญตักบาตร จิรับเอเด้อนุแม่เอ้ย จิฮับจิ
หลังจากนี้ก็สิได้ไปขึ้นไปวัดเนาะ ไปถวายเพลบ่
ถวายเพล
ถวายเพลต่อ เฮ็ดบุญวัดต่อ
ถวายสังฆทาน
ครับ ถวายสังฆทานต่อ อุทิศบุญกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเด้อครับพี่น้อง อันนี้ประเพณีของส่วย บ้านพรหมคาด อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ นี่แหละภาษาท้องถิ่นเป็นภาษาแบบนี้ ฟังบ่ออกก็ฟังลาวไว้นำแน่ก็ได้ ผมสิบรรยายประกอบไปครับ ส่วย กวย เฮ้ย กวย เสื่อมสาย บรรพบุรุษก็มาจากทางแคว้นอัตตปือ สปป. ลาวพู้นแหละครับพี่น้อง ย้ายมาอยู่แถวๆ นี้
แมวดำ
แมวดำอะไร ต่อไปก็จะไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเด้อครับ ญาติพี่น้องมาเฮ็ดบุญ มาส่ง คือว่าตอนนี้คือมาเพลแล้วก็มาส่งบรรพบุรุษกลับไปเมืองสวรรค์คืนครับ หลังจากที่เฮามาทางเมืองสวรรค์เมืองบุญ เพิ่นปล่อยให้ลงมารับบุญจาก มากินข้าวสารทจากพี่น้องแล้ว ตอนนี้ก็พี่น้องก็ มื้อนี้วันพระใหญ่ก็เลยมาส่งเพิ่นกลับบ้าน กลับบ้านคืน กลับไปอยู่เทิงสวรรค์ให้มีความสุขความเจริญครับ นี่ความเชื่อเด้อ ตัวนี้เป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนะครับ ว่าเป็นประเพณีนำครับ ดีครับ เนี่ยพญาอินเดีย เดี๋ยวจะไปดูโคกหนองนา ลงยูทูบ
ไปดูโคกหนองนาบ่
ไม่เคยเห็นโคกบ่เขาว่า เดี๋ยวพ่อจะถ่ายวิดีโอก่อน ตักบาตรวันสารทไทยเลยครับ สารทส่วย นี่ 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 จับใส่ทีละนิด มีช้อนไหม ไม่มีช้อน เอาเองล้างมือยังนี่ ล้างมือยังนี่ จับข้าวล้างมือยัง จะเล่นนี่
ไม่ได้ทำอย่างนั้น
บีบใส่บีบี ดูตัวอย่างนี่ ตัวอย่างนี่ นี่ เสิร์ฟมานี่ นี่ มือละลูก
คนอื่นเขาใช้ช้อน
เออ แต่นาว่าที่ว่าตู้เน่าเท ตู้จาง เสิร์ฟบีบีบ่พอเลย
พอเยอะ
แบ่งเลย แบ่งขึ้นเลย
พอ
ตักบาตรวันสารทส่วย สารทน้อยนะครับพี่น้อง อันนี้หญิงแอน ไปล้างมือ ไป ไปล้างมือ
กินได้ไหมอะ
ฮะ
กินได้ไหม
จ้าเลยกันมา
อุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษนะครับ
15 ค่ำเดือน 10
ทุกวันนะครับ ช่วงเช้านะครับ ดังนั้นนะครับ วัดเรานะครับ เนื่องจากพระสงฆ์นะครับมีรูปเดียวนะครับ ต้องนิมนต์วัด
พระสงฆ์มีรูปเดียว
มาประกอบพิธีก็เลยต้องใช้ช่วงเพลนะครับ ดังนั้นนะครับก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ต้องทำเวลาในช่วงเพลนะครับ ให้ทันต่อการถวายภัตตาหารนะครับ ซึ่งวันนี้เรียกว่าถวายสลากภัตตาหารนะครับ พี่น้องที่มาร่วมทำบุญก็ได้ตั้งใจนะครับว่าเราจะมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ ก็คือปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องนะครับ สิ่งของที่ทุกท่านได้นำมานะครับ ทั้งพี่น้องเด็กแล้วก็วัตถุสิ่งของที่นำมาก็เป็นศาลานะครับ ศาลาของเราที่เคยว่างเปล่านะครับ ก็เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนนะครับ ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนได้เข้าใจนะครับในเรื่องของการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะครับ ในช่วง
อันนี้ด้วยถวายเพลแม่นบ่นี่ ด้วยเพลแม่นบ่
พบปะพูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้อง
เพลเด้อ นะครับ ทางซ้ายนี่ ด้วยเพล
ขอให้รีบตัดสินใจนะครับ ตอนนี้วัคซีนอยู่ที่โรงพยาบาลศรีณรงค์ 1,000 กว่าโดสนะครับ 1,000 กว่าโดส เพียงพอต่อการรับบริการแน่นอนนะครับ
ด้วยเนี่ย ด้วย
ก็
มาของน้อง
ตอนแรกๆ สมัยที่หาวัคซีนมาใหม่ๆ ก็ประท้วงกันนะครับ โวยวายว่ารัฐบาลไม่จัดหาวัคซีนนะครับ แต่เมื่อพอหา
ของชาวส่วยนะครับ
ได้แล้วบางคนก็
บ้านคุ้มคาด
บางคนก็
อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์
ก็ไม่รู้
ว่าสันไทยทาง สปป. ลาว ที่ออกแก่ตะปือเส้นแป้ง
พยายามทำเต็มที่
เด้อ สันไทยเจ้า
นะครับ ที่จะให้คนไทยนั้นปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องไปตามมาตรการนะครับ ของรัฐบาลที่วาง